ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ห้าใบนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ คุณจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ ทางที่ดีนะคะ หากคุณกำลังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันระหว่างใครบางคนอยู่นะคะ หรือทะเลาะกันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ จะมีหนทางนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะมีพลังนะคะ ธาตุไฟสมบูรณ์นะคะ คุณจะมีพลังในการทำสิ่งต่างๆนะคะ มีกำลังใจหรือว่ามีสิ่งดีๆมาให้คุณได้คิดแล้วก็ได้หาหนทางในทางที่ถูกที่ควรนะคะ คุณจะมีสิ่งดีๆนะคะ มีสุขภาพที่ดีนะคะ ธาตุดินสมบูรณ์นะคะ อาจจะได้พบวิธีการรักษาที่ดีนะคะ หรือว่าคุณจะได้เจอคนที่ชี้แนะแนวทางที่ทำให้คุณได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ หากคุณมีการเดินทางนะคะ คุณจะได้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะคะ